นะใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับหมูมัวแล้วครับกูจะได้สตรีมมิ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับวันนี้นอน หน้าผมสิได้ถ่ายทอดสดนะครับด้วยกับอดใจถ่ายในจะนอนนะครับ มันนี้ผมกับผ้าทุกคนนะครับ กำลังส้มคลิปอยู่ครับมาเยี่ยม กองถ่ายทำนิทานก้อมครับ ซีรีส์อีสานนี่แหละครับครับนี่ครับอยู่ข้างๆครับ สตรีมมิ่งนะ มาแล้วครับวงกลับครับผมนะครับมาแล้วครับ ยางมาแล้วครับ ยางมาไทยแลนด์ไทยแลนด์แล้วครับ อันนี้ผมกลับใจครับ พี่ต๋องสวัสดีครับพี่ต๋องสวัสดีครับครับผมครับสตรีมมิ่งแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้พุ่มกลับนะฮะเรียบร้อยครับเมื่อไรขออนุญาตคนเนื้อครับเด้อเลย
เอาตรงนี้เนี่ย
ห้า ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันเลยครับเด้อผมขอแม่พี่น้อง ว่าแล้ว ทราบกูซีไรสตรีมมิ่งพอกูสตรีมมิ่งเขาก็ทายกันพอดี
ไหนคะพี่มานั่งข้างหน้าเหรอ
ใจเย็นด้วยครับเด้อ เดี๋ยวฟังด้วยครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันครับ
ยกเป็นหัวใส่
ยังไม่ช่วยกูไทยยัง อันพอดีว่า อัน
หนูเหรอ
นะ
ก็จะอวดตัวเองตามภาษาผู้ชายเลยค่ะ
เนี่ยครับ ผมมีเรื่องใหม่ครับพี่
เดี๋ยวก่อน
ผมมีเรื่องอะไร
อวดเมียตามภาษาผู้ชายแล้วก็
อวดว่าตัวเองเก่งใช่ไหม
พวก ใช่แต่ว่าทีนี้ก็จะคุยกันเรื่องที่ต้นเพิ่งได้แต่งงานกับครูแพนได้ขึ้นครูอะไรอย่างเงี้ยก็จะแซวเป็นประมาณนั้น
เป็นครู
แล้วก็พี่ต้นก็จะอวดว่าตัวเองแบบ เลิศเลอ perfect อะไรก็ว่าไป
โอ้อ๋อ โอ้ยมันบอกผมบ่ได้เป็นดอกชั่วให้กูเป็น
นี่จะพูดอะไรก็ว่าไปแล้วก็ทีนี้พวกแพนจะเดินมาพวกเขาก็เลยจะมาจีบแพนด้วย
ให้กู อืม
อ๋อ
บ่ได้ดอกเรามีเมียแล้วเราต้องให้ทำทุกอย่างอะไรเงี้ย
น้องแอผมมีเรื่องนี้พี่ ผีหนีหมอย ผีหนีหมอย
เอาอย่าง
อันนี้อะไรของมึงเนี่ย
ผมจะตีหนึ่งครับ
แล้วมึงตีไอ้สัส
ครับผมมีเรื่องใหม่มานำเสนอคุณครับกับ
มานี้เลย
ผีหนีหมอยครับถ้าคนจะเอาว่ากันอีกเรื่องครับ เอาธรรมดาเลยเราเอามียังมีอีกเรื่องนะ
ไอ้พี่ถ่ายอะไร
อ๋อไม่ได้ถ่ายผม
เหมือนกำลังกลับบ้านนะ เหมือนกำลังกลับบ้านไอ เอกต้นมารับ
มารอรับแฟน
มารอรับ เปิดไปปุ๊บ ไอ้พวกนี้จะแซวโอ๊ยมารอรับ
โอ้ยต้นมาละรับเมียบ่
นัก
มารอรับมารอรับเมีย
เอ้ย
ถามผู้ใดดิ
ตามมัน
ฮะไม่ใช่ถาม
มีเมีย
ยืนถามผู้ใด
มีไอบีมึงหายไปเนี่ย
มึงจะได้เนี่ยมึงจะได้ ยืน ถามเมียแน่นอน
ติดอ่างเลย
แน่นเอาไอ้สัตว์กูไม่รู้เรื่อง
เอาเอาโอ้ย
เออ
มา
ได้ไหม
เรามาเตรียมก่อน
อ้าวแล้ว
ไอ้บีผมไม่ไหวอ่ะ
แล้วแอร์เดี๋ยวแอร์มากับ
อันนี้คือมันยืนรอ
ไอ้ออสมันก็จีบแอร์โอเค
อันนี้มันยืนรอใคร
รอเมีย
อันต้น
ไม่ใช่มันขับรถมาสมมติมันขับรถมาปุ๊บมันก็มารอรับ
อ๋อ อ่ะ
ไอ้มึงอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนโอ้ยบักต้น
อ่ะ วัดโต
โอ้ยแต่งงานใหม่
เอาไม้ปลามันนี่
แต่งงาน
แต่งงานใหม่
เอาไหมเอาเข้า
พระเอกอีกแล้ว
อะไรนะ
ไปเจอพระเอกอีกแล้ว
โอ้พระเอกขึ้นได้หรอ
โอ้ยรูปยังอยู่เลยเนี่ยรูปที่เราเคยถ่ายคู่
เออ
เชีย
กันหัวเราะ
นะเดี๋ยวปั๊บปึ๊บ
อ๋อ
อ่ะยืน
เฮ้ยเอ็งมีมอไซค์หรืออะไรวะ
มี
แต่มอไซค์มีมาเด็
นี่ขับรถนี่ มอไซค์
เออเอามอไซค์ป่ะ
5 4 3 2เอก
มาก็มอไซค์ออสไง
5 4 3 2เอกมันขับรถมอไซค์มาปุ๊บตรงนี้ปุ๊บสองคนนั่งอย่างนี้โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวซ้อมก่อนนะตึ๊บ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 เออเดี๋ยวไอ้เอามาให้
เดี๋ยวถ้ามาเน็ตปุ๊บ
ป้าโท บักต้น
เอามึงออกพลังเยอะๆหน่อยนานๆเล่นที
อ้าว เออ โอ้ ผมแบบ
เอามึงก่อนนะมึงขึ้นก่อน
เจอเด็กก็งามไส้หงายหลังหมด
โอ้ยบักต้น
โอ้โหบักต้น
โอ้ยมารับเมียโอ้ย
มารับเมียหมดเนี่ยแต่งตัวสลอเลยเนี่ยเ
นี่
อ๊ะ
มีเมียเป็นครูมันได้ขึ้นครูเว้ย
เฮ้ยเนี่ยมึงหูพอบักต้นเนี่ยแต่เมีย
มันโชคดี
มันโชคดีมันแบบเมียเป็นคู่มันไม่ขึ้นคู่ซ้ำ
เอามึงไม่ให้กูเล่นแล้วเอาฮะ
โอ้ยบอบ ไอ้ต้นก็บอกบอ
เป็นอย่าง
ได้ขึ้นครูแม่นบอ
ได้ขึ้นคู่แม่นบอต้น
บอ
มึงไม่ให้กูเล่นเรื่องสิบ่
ทำไมมึงทักก่อน
มึงต้องบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวเมียคู่ดีๆเนี่ย ดีจริงไหนดีที่เขาสอนการบ้านบ่เอ้ยโมเมนต์การบ้านอะธรรมดาแต่ของมันได้ขึ้นคู่
อ๋อมันจะเล่นตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เออ
ได้
เออ
ตรงนี้ก่อนโอเค
เออ เออ
เอ้าต้น
ป้าขึ้นคู่เลยบ่โอ้ยกูจะใส่ไอ้สิ
แต่บางต้นมาบอกโอ้มันขึ้น
ไม่ได้ขึ้นหรอก
เอ้าเป็นยังก็ไม่ได้ขึ้น
เออ
นี่แต่คู่ขึ้น
ฮะ
ฮะเฮ้ยมีอยู่ว่ะคู่ขึ้นวะ
โอ้ยมันเจ๋งกว่าเว้ยครูขึ้น
เฮ้
โอ้โหย
ย มันเจ๋งกว่าคู่ขึ้นมาได้ปุ๊บ
ว่าธรรมดา
มึงไง
อยากมีครูขึ้นจังเลยเว้ย
โอ้ยกูอยากมีคู่ขึ้นน้ำเด้
พูด
ฮะใส่
ครูรันจวนกันด้วย
มัน ครูลังจวนกับครูสาวแพทย์มาแล้ว
ครูแพน
ครูแพทย์กับครูลังจวน
เออเออกูเอาคู่นั้นจวนเด้อ
เฮ้ยครูแพทย์กับครูลังจวนมาแล้ว
ครูรันจวนมาแล้วกูจองด้วยเฮ้ยของกู
เฮ้ยกูจอง
ของกู
เฮ้ยของกู
ทะเลาะกันเลยทะเลาะกันเลย
ของกู
กูบอกว่าของกู
ทะเลาะกันเลยทะเลาะ
มึงสิตายไปมึงของมึงกู
มันของกูมึงเสียงของกู
โอ้ สั่งคนเป็นไรเป็นไรเป็นไร
อัน
สองคนก็มาเป็นรายการเป็นรายการทะเลาะกันอะไรหน้าโรงเรียนเนี่ย
อันพอดีว่าเห็น
ครูว่ามาเลย
คู่ว่ามาเลย
ครูรันจวนว่ามาเลย
คู่ละจวนบอกมาระหว่างผมสองคนนี่
ว่า ว่าอย่าง
ระหว่างผมสองคนนี่
จะสีเลือกใคร
เจ้าสิเลือกไผ
จะได้ก็เลือกกู
เฮ้ย ปอบกูแต่งตัว
เจ้าสิเลือกไผบอกมา
บอกมาเดี๋ยวนี้
คือแบบฟังมาเดี๋ยวนี้
บอกมาเดี๋ยวนี้
ทีนี้
คันเจ้าบ่บอก
เดี๋ยวนะมึงต้องเอาให้เบิร์หน่อยดิ
ต้องเอาให้หนักอะมันเสียงมึง
นั่นแหละ
ลองหนักเสียง
บอกมาดิคือตวาด
จนครูกลัวจนครูกลัวมันก็จะไป
งั้นให้มาเถียงเดี๋ยวใจเย็นบ่ใจเย็นใจเย็นบ่ได้เจ้าต้องบอกคอยเดี๋ยวนี้เลย
เจ้าสิ
คอยอยากสิฮู้ว่าเจ้าล่ะสิเลือกไผระหว่างคอยกับบักปานเทพ เดี๋ยวนี้
ถ้าเลือกคอย
ท่านเจ้าเลือกคอย
คอยเนี่ย
คอย สิตั้งแต่ปลายนิ้วตีนนี่ฮอดจนเส้นผมเลย จังไหนล่ะ
แต่ถ้าเลือกคอยนะ
ถ้าเลือกคอยนะบอก
อ๋อมึงเอาเล่นกูกลัวดิโอ้ยซ้ำมันน่ะธรรมดาแค่หัวตีนฟอดปลายผม
แต่มึงอะธรรมดาให้หัวตีนขึ้นปลายผม
แต่กูนี่
นี่อย่างกูนี่ อย่างกูนี่
มึงใจใส่
กูแต่กูนี่โฟกัสเฉพาะจุดสำคัญ
ของกูนี่โฟกัสเฉพาะมองสำคัญ
มึงโฟกัสมองไหน
มึงโฟกัสมองไหน
มองไหนมึงบอกกูมา
มึงบอกกูมา
มึงบอกมาดิมึงโฟกัสมองไหน
มองเดียวกู
ก็มอง
ก็มอง
ก็มองนี่ปุ๊บ
ก็มอง
ไอ้บักทะลึ่ง
อ่ะ
บักซับปะดนกูว่านาเสื้อนะคนนาตาย
นี่สองคนเลยครูก็จะตีหัว
อ๋อ
ก็มอง
มองอุ้ยเอ้า
เด็กๆทะเลาะกันพอหรือยังแทนนะเด็กๆทะเลาะกันพอหรือยัง แต่พอแล้วก็ไปไหนก็ไป
จ้าจ้า
โอ้ครูดุแท้
ครูคือดุแต่ว่า ไป กูว่าแล้วบอกแล้วมึงอย่าแย่งกัน
มึงก็เสียงดัง
มันต้องฟ้องดองกัน
มึงก็เสียงดัง
จริง ถ้ามึงจะเล่นตัวบอกปลายเล็บแหละกูตั้งแต่ปลายเล็บหอดเส้นผมแต่กูเลยตั้งแต่ส้นตีนหอด ละกูโฟกัสมองเดียวมองนั่งมองนั่นพร้อม มองได้
เอาเนี่ยโฟกัสเลย
โฟกัส
เลยโฟกัสเลย
ของมึงไงแค่ปลายตีนหอดเส้นผมของกูนี่กูโฟกัส
กูเนี่ยมึงอ่ะ
มึงอ่ะ
มึงอ่ะเป็นเหรออย่างมึง
มึงอย่างมึงเป็นบ่
เขามึงอะจอกของกูนี่โฟกัสมองสำคัญ
สำคัญ
โฟกัสจังไหน
โฟกัสจังไหน
โอ้ยมึง
มึงเดี๋ยว
โฟกัสมองไหน
มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดเดี๋ยวนี้
มึงหยุด
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
มึงมองไหน
มองนั่นของกู มึงอย่าเด็ดขาดมึงเศร้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูสิปิดปากแล้ว มึงเศร้าเดี๋ยวนี้
มึงเป็นยังไงห่วย
มองของไหน
มองนั่นของกู
เฮ้ย
มึงหาโฟกัส
ของกู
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 ของกู มึงจะบอกนะ มึง
มองไหนนี่
มึงมองไหนเนี่ย
มอง
มึงมองไหน
มองนี่มอง
มองมองเคยเนี่ย
นี่มองมันจะละจวน
เอามอง
มึงมองไหน
มอง
ผัวเดี๋ยวสอบแบบโอ้ยสองคน
เออ
สองคนสองคู่
ของนี่คือแผนอ่ะคือคู่โอ้ยโอ้ย
เออ โอ้ยเออ
โอ้ย
เด็กๆทะเลาะกันพอหรือยัง
ครับ
พอแล้ว
ใช่ครับ
พอแล้วครับ
พอแล้วครับ
เออ
คันสันก็ไปซะ
เออมองได้แล้ววันนี้
โอ้ยคุณครูดูแท้เนาะ
คุณเออไป
คุณครู
เดี๋ยวจะฟ้องผอ
โอ้สิฟ้องพอเหรอ
ไปของมึงไปแล้ว
คุณครูดูทำลายร่างกายเด็ก
ป้าดเอาใส่นี่ก่อนเด้อป้า ปันเทพปันเทพ
เอาไม้เรียวดีกว่าเอาไม้เรียวสองคนดีกว่า
เดี๋ยวเออ
โบ๊ะโบ๊ะแนวไม่เรียวก้านไม่ยอม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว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 พี่เอากุญแจก่อน
มอไซค์ไงมอไซค์
ก็ ซ้อม ซ้อม ซ้อมไป สักหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคงช่วงนี้คง ผมขอ หยุดการ ว่าจะหยุดนะฮะแต่ไม่มีใครถ่ายให้ผมก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวมันจะไปรบกวนสมาธิท่านอื่น น้องแอร์ไปนะครับโอ้ยอยากติดแอร์ดิ สวัสดีคุณนะครับน้องแอร์ครับสวัสดีก่อนเด้อ แอร์สวัสดีก่อน น่าจะเจอไปเซิร์นครับเดี๋ยวผมจะเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับคุณป๋าครับ <laughs> ครับก็ วันนี้ หลังจากที่ ผ่านโควิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมก็ได้เสียสละ อย่างใหญ่หลวงครับคือ รถฟอร์จูเนอร์ไปคันหนึ่ง เอาเลยเปล่าเนี่ยเอาดิเอาไหม แต่รถ โอ้สั้น รถคน มาแม่นเฮ้ยอันนี้ก็พระเอกตัวครับอีกผู้หนึ่งครับในซีรีส์สารนิทานของวัดดีวันวัดดีวัน
สวัสดีครับผมต้นแห้งกองครับ
ฝากติดตามให้เที่ยวน้ำด้วยครับเด้อ อ้าวไปวันนี้ ผมก็ เศร้าสนิทเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขาเสียรำคาญเอา ยัง เอา ตอนแรกครับ เดี๋ยวจะได้ผมสิเก็บภาพมาประกอบให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เลิกไลฟ์สดได้ยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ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 เรียบร้อยแล้วเน็ตหมด
แม่มอไซค์มา
วันนี้ไงเขา